เอาละครับ spoil วันพีชตอนที่ 868 ตอน KX Launcher หลังจากบิ๊กมัมลืมตาขึ้นมา เขาก็ไม่เห็นคาเมลและเด็กๆคนอื่นๆอีกเลย เขาเสียใจมากเพราะคิดว่าตัวเองโดนทอดทิ้ง แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ครับ ในวันเกิดของบิ๊กมัมในวันนั้น บิ๊กมัมได้กินทุกอย่างที่ขวางหน้า ไม่ว่าจะเป็นเด็กๆที่เป็นเพื่อนพ้อง หรือผู้มีพระคุณอย่างคาเมล บิ๊กมัมก็กินไม่เหลือซากเลยครับ เหตุการณ์ในวันนั้นถูกพบเห็นโดยบังเอิญของคนสองคน ซึ่งหนึ่งในนั้นเป็นคนยักษ์จากเอลบัฟครับ เนื่องจากคนยักษ์เป็นห่วงเด็กๆ เลยตามมาดู แต่เผอิญไปเห็นตอนที่บิ๊กมัมกินเด็กๆ และคาเมลพอดี ในตอนนั้นเขาตกใจมากเลยครับ ว่าบิ๊กมัมเป็นตัวอะไรกันแน่ ทำไมมันถึงโหดร้ายขนาดนี้ หลังจากนั้นเขาก็ได้กลับไปส่งข่าวให้กับคนในหมู่บ้าน ถึงเหตุการณ์ที่บิ๊กมัมกินคาเมลและเด็กๆคนอื่น และจากเหตุการณ์นี้ยิ่งทำให้คนยักษ์เกลียดบิ๊กมัมขึ้นไปอีกครับ และส่วนอีกคนที่เห็นเหตุการณ์ เขาเป็นโจรสลัดที่มีความฝันอยากจะเป็นเชฟ เขามีชื่อว่าสตอเฟน เขาได้อาศัยอยู่บนเกาะนี้มาก่อนแล้ว เขาเป็นผู้มีพลังพิเศษ ซึ่งเขาสามารถเปลี่ยนอะไรก็ได้บนโลกนี้ ให้กลายเป็นอุปกรณ์ทำอาหารครับ โดยพลังจากผลปีศาจนี้ น่าจะเป็นสายพาราเมเซียครับ และเขาคนนี้แหละครับ ที่เป็นผู้ช่วยของบิ๊กมัมคนสำคัญ ในการสร้างกลุ่มโจรสลัดบิ๊กมัมขึ้นมา และสำหรับตัวบิ๊กมัมเองนะครับ เขาได้ทำตามเจตนารมณ์ของคาเมลในอดีต คาเมลเคยพูดว่า อยากจะใช้สถานที่แห่งนี้ เพื่อสถาปนาประเทศของตัวเองขึ้นมา โดยให้เหตุผลว่าถ้าสามารถสร้างประเทศขึ้นมาได้ โลกใบนี้ก็จะสงบสุขมากขึ้น และหลังจากคาเมลหายตัวไป บิ๊กมัมก็พยายามทำตามความต้องการของคาเมล และพยายามสร้างประเทศขึ้นมาครับ บิ๊กมัมเริ่มรู้สึกตัวว่าเธอสามารถใช้พลังของผลวิญญาณ ได้แบบเดียวกับคาเมล บิ๊กมัมจึงใช้พลังนี้ในการบุกยึดที่ต่างๆกับสตอเฟนครับ กลับเข้าสู่เหตุการณ์ในปัจจุบัน เบจ ยิงกระสุน KX Launcher ใส่บิ๊กมัม แต่เนื่องจากแรงลมและฮาคิของบิ๊กมัม กระสุนไม่สามารถพุ่งเข้าใส่บิ๊กมัม จึงทำให้แผนล้มเหลวครับ และเมื่อซีซ่าเห็นว่าแผนล้มเหลว เขาจึงพยายามเอากระจกขึ้นมา เพื่อพาทุกคนหนี แต่เนื่องจากเสียงกรีดร้องของบิ๊กมัม กระจกก็เลยแตกเป็นเสี่ยงๆเลยครับ และเมื่อไม่สามารถหนีไปได้ เบจจึงแปลงร่างเป็นปราสาทขนาดยักษ์ เพื่อให้ทุกคนสามารถเข้ามาหลบในร่างกายของตัวเขา จบตอน โอ้โห เรื่องราวชักจะสนุกเข้าไปใหญ่แล้วครับ แผนการล้มเหลวบวกกับความโกรธของบิ๊กมัม รับรองว่าต้องมันมากแน่ๆ อ้อยและอีกอย่างนะครับ ผมพูดอาจจะเร็วไปหน่อยหรือพูดไม่ชัดหรืออะไรก็ไม่รู้นะครับ ก็ต้องขอโทษไปด้วย เพราะว่าผมตอนนี้สองจมูกผมหายใจไม่ออกแล้วครับ โอเค ยังไงก็ต้องขอขอบคุณสำหรับเจ้าของกระทู้ในพันทิปที่ช่วยแปลมาให้เราได้อ่านกันด้วยนะครับ สำหรับตัวผมในวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บาย